สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านให้น้อนเบียดอ่าง มาดูกันว่าความอ้วนอยู่ระดับไหน <laughs> ให้คะแนนกันหน่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับผมความอ้วน เฮ้ยโอ้ยเพิ่งกินกุ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ลอกคราบด้วย อ่างลอกคราบ อ่างลอกคราบเหรอเนี่ยคราบเบียดอ่าง คราบเต็มเลย เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้เยี่ยวด้วย อ่างเยี่ยว <laughs> มาลงมาลงมา ลงมาโอ้ยอองลองอองลองเลยนะครับผม ที่พุงพุงน่าจับไหม ไอ้พุงพุงนั้นเบียดอ่างดูมือหน่อยอ่างขอดูมือหน่อยได้ไหมเอายิง ดูมือหน่อยมานี่มานี่เอาจะไปไหนอ่ะดูเท้าก็ได้ดูเท้าโอ้ยเอาเอาโดดอ่ะอ่ะอยากไปเอาไปไปไป โอ้ยได้แค่นี้เนาะ ได้แค่นี้ก็ นี่แผลที่โดนไอ้จี๊ดกัดวันนั้นจำได้ไหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆอ่านี่ไม่เข้าก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นรอยอะเนาะ ว้า กลมกลม กลม <laughs> เอ๊ะ ขัว อ่างคู หันมาหันมาหันมาลูก อ่างหันมา หันมา อันนี้นิ้วนิ้วดูนิ้ว หนึ่งสองสามสี่ อ่า นิ้วกบมีสี่นิ้วนะครับ โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้อ่างกระโดดโชว์กล้องอย่างสูงเอาไหมเอาไหมดูความ ดูดูเบียดอ่างโชว์วิถีแห่งกบ กระโดดโชว์เอาไม่โดดละหมดแรงละ กระโดดเมื่อกี้หมดแรงแล้วสุดแรงเกิดแล้ว แล้วอ่าง สุดแรงเกิดแล้ว ฮะ เร็วเดินเดินออกกำลังกาย เนี่ยจะเข้าแต่บ้านอย่างเดียวเลยเราเนี่ย เรียบร้อยเข้าบ้านแล้วไม่ทำอะไรแล้วนอน นอนยาวแล้วไม่ทำอะไรแล้วเข้าบ้านแล้ว จบแล้วคลิปนี้หมดแล้ว ไม่มีคอนเทนต์แล้วเบียดอ่างเข้าบ้านแล้ว เออ เนี่ยพี่เต่าพี่เต่าเดินมา ไงพี่เต่า พี่เต่าทำอะไรครับพี่เต่าพี่เต่าทำอะไร อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้พี่เต่า นู่นกินหญ้าอยู่นู่น เห็นเปิดประตูบ้านไม่ได้นะออกนอกบ้าน อันนี้อะไรเศษผักเหรอ เนี่ย ใกล้ก็ไม่ได้ วันนี้จะมาถ่ายเบียดอ่างเบียดอ่างให้ถ่ายแค่นี้เองอะเข้าบ้านแล้วเนี่ย ไม่เอาอะไรแล้วชีวิต ไม่ช่วยพ่อทำมาหากินแล้วชีวิตนี้ โอ้ย ทำความสะอาดทำความสะอาดหน่อย ไปเรียบร้อย โอ้ นะ อืม เก็บ เก็บเรียบร้อย ไป บ๊ายบาย โอ้ย ยังไงก็ถ้าชอบน้องเบียดอ่างนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายน้องเบียดอ่างให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคอนเทนต์ของน้องมาให้ดูนะ เอาไว้ถ่ายช่วงที่น้องขยันแล้วกัน วันนี้น้องขี้เกียจไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>